ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ เดี๋ยวจะเอารถออกมาลองให้ดูครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์ยันมานะครับ 35 แรง ติดเทอร์โบครับ ใช้ปั๊มเบอร์ 20 ก็เดินไฮดัส มา test ระบบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันหน่อยครับ ใช้เครื่องยนต์ยันมาครับ เล่นฝุ่นหน่อย แรงจริงครับ โอ้สุดจริงครับ ปั๊มเบอร์ 20 นะครับ เล่นของใหญ่กันเลย ก็เอาออกมา test ระบบให้ดูครับ ยัง เก็บงานอยู่ครับ มาช่างอาร์ตบอกสเปคหน่อย
ครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็น35เทอร์โบ
เดี๋ยว ครับ
35เทอร์โบปั๊มเบอร์ 20นะครับเพราะลูกค้าที่นู่นอ่ะที่เนี้ยที่พิษณุโลกมันล่มนามันเป็นนั่นเยอะ
ครับผม ครับ
ก็เลยน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยนะแล้วก็ตัวเดินไฮดาร์แล้วก็ลูกเล่อล่างอะไรของเราก็เป็นสไตล์ของเราเป็นเหล็ก
ครับ ครับ เป็นเหล็ก
เหมือนเดิม
กี่ลูกครับ
เหมือนเดิม ตัวนี้มันเป็นตัวเล็กนะ
ใช้ประมาณกี่ลูก ลูกล่าง
ใช้ประมาณ19
ต่อข้างเนาะ 19 ครับผม
ต่อข้าง
โครงสร้างเป็นสแตนเลสเนาะ
สแตนเลสทั้งหมดครับ
ถังตัวนี้บรรจุได้กี่ลิตร
ตัวนี้ได้400ครับ
400
ครับ
เต็มที่เลยเนาะ
เต็มที่
ครับ
เขาเอาไปฉีดอย่างเดียว
ครับ
ทีแรกก็ใส่ถังพลาสติกว่าใส่ถังกลมดีกว่าว่าวัยรุ่นถังกลม
ครับ อย่างนี้ก็ทนเนาะ ได้ไปก็อยู่ยาวเลย
ทนครับได้ไปก็ทนใช่
ตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้างพี่
ตัวนี้ก็จะเป็นกระบังหลังไฟท้ายนั่นแล้วก็ชุดพวกใบตัดพวกอะไรพวกเนี้ยอันนี้จะพิเศษกับเขา
ครับ
เพราะว่าตัวนี้ก็คือถือว่าเป็นตัวท็อปเลย
ครับผม
แต่ว่าท็อปในสองรุ่นในคือตัดกับฉีด
ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็น2ระบบเนาะ
สองระบบครับตัดกับฉีด
ตัดกับฉีด
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเงินหรือว่าต้องการใช้หว่านอะไรเงี้ยก็มาทำหว่านได้เลยถังไม่ต้องเปลี่ยน
ครับ ครับผม
จบ
ก็เป็นถ้ามาเสริมอีกก็เป็น3ระบบเนาะ
เป็นสามระบบใช่ครับ
ครับ สีก็ตามสั่งเนาะ
ตามสั่งนี่เจ้าของเน้นสีม่วงเลยครับว่า
ครับ
ถูกกับสีม่วงมาก เน้นสีม่วงเราก็จัดให้แต่ว่าเราขอไว้ว่าให้มันมีเหลืองปนไปมั่ง
ครับ
เพราะม่วง
ตัดหน่อยนึง
ม่วงล้วนไปมันก็จะดูคึมไป
ครับ ใครสนใจติดต่อเบอร์โทร มีเบอร์โทรไหม
มีครับเบอร์โทร 089-982-0471 ไลน์ก็
ครับ ครับผม
add ไลน์เบอร์นี้เลย
ครับ
แล้วก็ Facebook ก็พงศิริเกิดภาคี
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวยังไงก็ให้ท่านผู้ชมติดต่อมาเนาะ
ครับ
ตัวนี้ไปโชว์ตัวที่พิจิตรเนาะ เดี๋ยวใครอยากมาชมก็มาชมได้เนาะ
ครับไปครับไปครับไป ครับ
เป็นงานอะไรพี่
เป็นงานมหกรรมรถเกี่ยวข้าวจังหวัดพิจิตร
ครับ
ครับ
อยู่ที่อำเภอโพทะเลเนาะ
อยู่อำเภอโพธิ์ทะเล
ครับผม ใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้เนาะ
ได้ไปดูตัวจริงเจอกันได้ที่พิจิตร
ครับ
ครับ
ตัวนี้บอกสักหน่อยพี่มีอะไรบ้าง
ตัวนี้ก็ยกหน้ายกหน้ายกกาดสไลด์
ครับ
ยกหน้ายกกาดสไลด์
สไลด์ตัว
สไลด์ก็คือตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้สไลด์ เข้าสไลด์ออก
ครับ ฝั่งนู้นอะไรพี่
ฝั่งนู้นตัวเดิน
control ตัว
ซ้ายขวา
ครับผม
control เดินซ้ายขวา
ครับตัวนี้เป็นปั๊มปั่นหน้าเนาะ
ปั๊มตัดปั๊มใบตัด
ครับเดี๋ยวใส่ใบตัดตัวนี้เนาะ
ใช่เดี๋ยวใส่ใบตัด
ตัวนี้ครับท่านผู้ชม
ใช่เดี๋ยวเราใส่สายพานใส่นั่นก็
ครับ
เดี๋ยวรอสายพานเขาส่งมา
โครงสร้างเป็นสแตนเลส
ได้เลยครับ
ครับเกรด304ไหม
304ครับ
ครับเหล็ก
มี201เป็นบางอย่างที่มันจำเป็นต้องใช้
ครับ
มันจุดนั้นคือใช้304ไม่ได้
ครับ
100% เราคำนวณมาแล้วเราก็เลยต้องใช้
ครับผม ครับ
ครับ
ให้ดูด้านข้างครับ คันนี้เป็นเทอร์โบครับ ใครอยากได้โบคู่ก็ได้นะ
ได้อันนี้โบเดียวโบ
อันนี้โบเดี่ยว
เดิม
สไตล์ของทางอูเลยเนาะแบบนี้
ครับ
ตัวนี้สเตอร์เท่าไหร่พี่กี่ฟัน
ตัวนี้39ครับ
39ตัวเดินไฮดาร์ทเนาะ
ครับ
ล้อนำ ยังไงพี่แนะนำหน่อยพอดี
ล้อนำก็ตัวนี้เป็นลูกปืนใน
ครับ
ครับเป็นลูกปืนในใช้ประกับตัวนี้เพราะว่าถ้าส่วนมากเราใช้207กันตัวนี้แล้วมันจะแตกบ่อย
ครับผม
อันนี้ก็เลยลูกปืนในแบบพวกรถเกี่ยวเลยแล้วก็มีฟินอุด
ครับกันน้ำได้เนาะ
ครับ กันน้ำครับกันน้ำแล้วก็อัดจระบีมีรูอัดจระบีเข้าไป
ครับ
ไล่น้ำไล่อะไรถ้าเผื่อมันจะเข้าไปนานๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
อ่ะใครสงสัยตัวนี้ ช่างอาร์ตคืออะไรครับตัวนี้
ตัวนี้คือกาด
ครับ
ที่แหวกข้าวครับพอแหวกข้าวไปแล้วเนี่ยรถเราจะได้ไม่เหยียบข้าว
ครับผม
ครับรถเราจะได้ไม่เหยียบ
ครับมีทั้งหน้าหลังนะ
ต้องมีครับต้องมีหน้าหลัง
นี่ครับ
เวลาถอยมันต้องให้ตรง
นี่ครับ
ครับ
ตัวยก
ไฮดรอลิกยก
ไฮดรอลิก ให้ดูปั๊มหน่อยตัวนี้มีฝาปิดให้ไหม
ไหนครับ
ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ปิดไม่ได้เพราะเดี๋ยวบางทีเรามันต้องนั่น
ครับ
ถ้ามันเราต้องค้ำอยู่เรื่อย
ครับผม
มันไม่มีอะไรเข้าไปตรงนั้นอ่ะ
ก็ประมาณนี้ครับผม ชอบเทอร์โบเนี่ย <laughs> สวยมากเลย ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยครับ นะครับ รถฉีดยา 2 ระบบครับ หรือว่าจะเป็น 3 ระบบก็ได้ครับ ส่งแดกเลยพี่น้อง
งั้นเดี๋ยวขึ้นคันนี้เลยจะตัดคันนี้ทิ้งเลย ช่วง
ก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ